สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาระบายสีคิริโนะกันนะครับ จากที่ เราใช้กันไป เราวาดกันไปเมื่อกี้นะครับ สีที่ใช้ระบายผมก็จะเป็นเอาเป็นชมพู ชมพูเข้มเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราจะ เอา สีอื่นมาทำในน้ำหนักเงานะครับ เพราะถ้าชมพูอ่อนเหมือนจะ อ่อนเกินไปนะครับ เดี๋ยวลองลองเทสดูก็ได้ มันจะหวานเกินไปนะครับ ยิ่งหน้าเหมือนผู้หญิงอยู่แล้ว ก็ ระบายขีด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 นะครับ ไม่ต้องกดนะครับ ส่วนที่เป็นผมระบายไปเรื่อยๆ จริงๆ ถ้าเราระบายสีน้ำ เสร็จเสร็จก่อนแล้วเรามาระบาย สีไม้ทับก็จะ ทำให้สีมันดูมีน้ำหนักแล้วก็สดขึ้น ในอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นอีกเทคนิคหนึ่ง ไว้โอกาสต่อๆไปเนาะเดี๋ยวจะมาสอนเพราะว่า สีน้ำข้อเสียของมันคือแห้งช้าแล้วคลิปเราก็จะยาว ถ้าทำแบบระบายสีน้ำเสร็จทีเดียวเลย มันก็ ไม่เหมาะกับการ วาดเป็นการ์ตูนนะครับ หรืออีกอันหนึ่งก็คือสีโคปิก ซึ่งราคาก็ค่อนข้างสูงเลยเพราะว่า มันตกแท่งละ ร้อยกว่าบาทนะ เห็นราคาแล้ว หยิบไม่ลง แล้วยิ่งแบบ มาให้น้องๆดูแล้ว น้องๆอยากทำบ้างก็ต้องไปเดือดร้อนคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็ ดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราพยายามใช้อุปกรณ์ที่ไม่เยอะมากเนาะสำหรับการฝึกฝน คือช่องนี้ก็พยายามเน้นให้ ให้ฝึกนะครับ ส่วนถ้าเก่งแล้วเราจะมีอุปกรณ์ดีๆทำเพื่อทำงานดีๆ อันนี้ก็ อีก ไว้ว่ากันอีกทีนึงเนาะ แต่ถ้าเรากำลังฝึกอยู่ก็ ถ้ายังไม่แน่ใจว่าจะทำให้มันดีก็แนะนำว่า อย่าเพิ่งไปรบกวนคุณพ่อคุณแม่นะครับ ต่อมาวาดส่วนที่เป็น ลงสีส่วนที่เป็นเงานะครับ ใช้สีแดง ไปเลยแล้วกัน ก็ดูว่าตรงไหนควรจะเป็นเงาก็ ก็ใช้สีที่เข้มขึ้น อ้าว สีหัก แย่แล้ว เหลาสีก่อน เวลาเหลาสีก็ ควรจะมีกระป๋องมีอะไรมาใส่ดีๆนะครับ สี ฝุ่นของเศษ เศษสีตรงนี้จะได้ไม่กระจายออกไปนะครับ มันจะเลอะนะครับ หากระป๋องมาใส่แล้วอย่าให้มันกระจาย ไม่งั้นเดี๋ยวถูกคุณพ่อคุณแม่ดุเอานะครับ ก็ค่อยๆระบายไปนะครับ อย่ารีบเร่งนะครับ การวาดรูปการทำงานศิลปะ ถ้าเร่งไป งานเราอาจจะเสียนะครับ แล้วก็ พองานเสียเราก็จะหงุดหงิด พอหงุดหงิด ก็ยิ่งทำให้รูปเราเสียนะครับ พอรูปเสีย บ่อยๆเข้าก็จะ รู้สึกว่าวาดรูปไม่เป็นแล้วเลิกวาดไปอีก จริงๆทุกคนวาดรูปได้นะครับ ลองมาหัดวาดกันนะครับ ใจเย็นๆ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะครับ อ่า ผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เราลงสีผมกันประมาณแค่นี้นะครับ ต่อไป ลูกตา ลูกตาจะมีเป็นแววตาขาวๆนะครับ เราวงเอาไว้ แววตาจะเป็นสีออกฟ้าน้ำทะเล สีไหนดี อันนี้ละกันนะครับ เป็นฟ้าแบบ ฟ้าเขียวๆนิดนึง เสร็จแล้วก็จะเอาเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ ก็คือถ้าเป็น Master Art ตรงนี้ก็คือสีบลูนะครับ บลู มาระบายส่วนที่ เป็นเงาของ เป็นเงาของเปลือกตานะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเรา ระบายสีชั้นแรก จนกดจนมัน แน่นไปหมดแล้วเราจะเราจะระบายทับยากมากเลยนะครับ ดังนั้นการระบายสีไม้อย่ากดนะครับ ต่อมา ใช้สีเนื้อ ระบายในส่วนของ ที่เป็นเนื้อ เออง่ายดี สีเนื้อระบายเนื้อนะครับ อย่าลืมนะครับว่าอย่ากดมากเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีระบายส่วนที่เป็นเงาด้วย ก็จะใช้สีที่เข้มขึ้นนะครับ ตรงแขนนี่ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับกำลังระบายแขนที่ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็มืออีกข้างหนึ่ง อ่า ต่อมา จะใช้สีที่ ระบายเป็นส่วนของเงานะครับ ใช้เป็นส้มแล้วกันนะครับ ก็ ใช้สีส้มค่อยๆระบายนะครับ ความลำบากของสีไม้ก็คือมัน มีสีจำนวนจำกัดนะครับ จริงๆแล้วสีตรงนี้ก็ไม่ ไม่ใช่สีที่เป็นสีส้มนะครับ ถ้าใช้สีส้มระบายเป็นเงาของหน้า บางทีจะกลายเป็นรู้สึกแบบหน้าเหลืองนะครับ เป็นคนไม่สบาย บางทีเราก็ขีดช่องแบ่งเอาไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อ ที่จะมีกรอบในการระบายให้มัน ง่ายๆนะครับ ต่อมา โอ้ โอ้ย เสื้อนะครับ เสื้อก็จะเอาเป็น เหลือง ไม่มีสีที่ถูกใจนะครับ เอาเป็นเหลืองนี้แล้วกัน นะครับ เหลืองนี้มันก็ไม่ ไม่ใช่เหลืองที่ ที่เป็นเหลืองของเสื้อ ทีมนะครับ แต่ว่าสีทั้งกล่องมีแค่นี้แหละครับ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันเหมือนกัน ก็ต้องใช้ไปนะครับ ก็ระบายไปนะครับ พยายามอย่าให้ล้ำเส้นไปส่วนอื่น แล้วอันนี้ก็ระบายเสื้อด้านล่างก็อาจจะตกกล้องไปนะครับ ระบายส่วนที่เป็นสีเหลืองของเสื้อ คราวนี้ลองมาเอาสีน้ำตาลนะครับ จะดีไหม ไม่ดี เอาเป็นส้มอีกรอบแล้วกัน ใช้สีส้มขีดเบาๆนะครับ เพื่อให้มันผสมกับสีเหลือง เสื้อจะได้แบบดูสีเข้มขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอาสีน้ำตาลมาทำน้ำหนักเงาอีกทีนะครับ ต่อไปก็เอาเป็นน้ำตาลนะครับ มาระบายส่วนที่เป็นเงา ระบายไม่ติดด้วย เนื้อสีอาจจะแข็งไปเมื่อกี้ลืมปิดเสียงคอมพิวเตอร์นะครับ โดนใครตามอีกก็ไม่รู้ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันสีของเงา ต่อมาก็ เอาสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินเป็นสีบลู เหมือนเดิม มาระบายตรงแถบน้ำเงินนะครับ นะครับ ระบายสีไม้เราไม่ต้องไปกดมันมากนะครับ เราระบายไปเรื่อยๆ คลิปก็ผ่านไป ยี่สิบ นาทีแล้ว ต่อมาก็ เพิ่มน้ำหนักนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในส่วนที่เป็นเงา เราก็ทำให้เข้มขึ้นนะครับ อ่า คราวนี้ มา อืม สีดำ เอาสีเทาก่อนละกัน เอาเป็นว่าใช้เป็นสีเทานี่แหละครับ ไม่ใช่สีดำ ถ้าเราอยากเป็นเทาอ่อนเราก็ขีดห่างๆนะครับ แล้วเราก็ระบายซ้ำลงไป เทาเราก็จะเข้มขึ้น เป็นเงาของสีขาวนะครับ อ้าว เสร็จแล้วยังเอ่ย เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้มาเติมตรง ขนตาล่างก่อน ล่างดินสอไว้แล้วลืมนะครับ นะครับ คิริโนะจากนักเตะแข้งสายฟ้านะครับ ระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ จบแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ